ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอวาลิน กราบสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมไอวารินครับผมมีเหรียญนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะศึกษาร่วมกันนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญ เซียนแปะโรงสีนะครับ รุ่นเจ้าสัวทองพันล้านนะครับ ออกโดยนามของหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ หรือส่วนมากคนจะเรียกกันว่าเหรียญ เซียนแปะหลวงพ่อทองนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาออกมาจากถุงนะครับ องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมครับ องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมกล่องเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือกล่องเดิม นะครับผม เราไม่ได้สนใจกล่องครับเรามาสนใจพระ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของเหรียญนะครับองค์นี้เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับ ไม่ตัดปีกเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับหน้ากากทองฟ้าบาท นะครับผม พร้อมรอยจานนะครับ หน้าอาแปะ ดูมีชีวิตมากหน้าอาแปะดูมีชีวิตมากครับเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญคมๆสวยๆครับคมๆสวยๆ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง เนี่ยฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันฟ้าประทานพรครับ ก็ เป็นยันของอาแปะนะฮะ เดี๋ยวไม่โฟกัส เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ โฟกัสแล้วนะครับผม ด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังก็จะเป็น รอยจานอีกนะฮะอันนี้คือรอยจานนะครับจานมือนะฮะ อันนี้คือรอยจานมือครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านบนก็จะเขียนว่ารุ่นเจ้าสัว รุ่นเจ้าสัวทอง พันล้าน นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของยันอาแปะนะ ยันฟ้าประทานพรนะครับ ตอกแจกนะครับ พร้อมรอยจานเดิมๆนะรอยจานของหลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่ จะมีตอกเลขโค้ดด้วยนะครับ เลขโค้ด นี่คือเลขโค้ด องค์นี้คือเลขโค้ด307 307 307รวมกันได้10นะครับอุดมสมบูรณ์ นี่ครับผม หน้าแปะ หน้าแปะคมชัดมากครับหน้าแปะคมชัดมาก รุ่นนี้ รุ่นนี้เพิ่งออกปี 63นะ ใช่ครับรุ่นนี้ออกปี 63ครับผม นี่ฮะ สวยงามครับสวยงามบอกได้คำเดียวว่าสวยงาม ผมรอยจานเดิมๆรอยจานเดิมๆสวยๆครับ นี่ครับรอยจาน ผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกรุ่นนะครับที่น่าเก็บนะครับของหลวงพ่อทองนะครับมัน พร้อมรอยจานแบบนี้ น่าเก็บมากครับ อนาคตต่อไปน่าจะหายากนะครับน่าจะหายาก เพราะว่าเหรียญก็มีประสบการณ์แล้ว เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับผม นี่ครับ ด้านข้าง รุ่นนี้ไม่มีหูเหรียญนะครับ แต่พระส่วนใหญ่ที่ออกปัจจุบันก็ แทบจะไม่มีหูเหรียญแล้วนะ ก็จะไม่เจาะหูนะไม่เจาะห่วงครับ นี่ฮะ บอกได้คำเดียวว่าสวยมากครับเหรียญนี้ ส่วนตัวผมชอบมากนะเหรียญนี้ รู้สึกชอบมาก นี่ครับเดี๋ยวให้ดูกันสวยๆชัดๆคมๆ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้บูชาหรือ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ แอดมาที่เฟซผมได้เลยครับไอซ์ วารินฯนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับสมาชิกใหม่ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะมี พระเครื่องนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเรื่อยๆนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับไว้เป็นกำลังใจนะครับให้การทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม